อะไรนะ
เป็นขาของใครกันแน่
เนซึโกะ
อ่ะดูรู้แล้วเงียบไว้นะ หุยเป็นขาของใคร
อุ้ยอันนี้ยากจริง
หุยยากอะ
เนซึโกะ
เนซึโกะไม่ใช่แบบนี้เนซึโกะของขาเขาเป็นสีดำ
น้องบิงว่าใคร เอานะครับห้ามเอานิ้วห้ามเอานิ้วแตะนะ
ทันจิโร่
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพวกเราแก๊งดาบพิฆาตอสูรเราก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
อะไร
ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่หลากหลายคนมาก
สิบสองตัว
ซึ่ง ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ก็จะรู้เรื่องนี้ได้ดีที่สุด
หนูรู้หนูรู้ถึงความลับของไทโชเลยด้วย
โอ้
ซึ่งไม่มีเปิดเผยในดาบพิฆาตอสูรเลย
พี่เบสรู้ไหมครับความลับของไทโชอ่ะ
ไม่รู้ เออ
ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงถึงจะรู้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับพ่อแบงก์ก็เลยจะมีเกม
นี่เขาก็เข้าตรงนี้กันนี่ไงนี่เข้าตรงนี้
เกมหนึ่งเขาเรียกว่าเกมทายเงา ทายเงาของตัวแสดงหรือว่าตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูร
หนูรู้หมดแล้ว
พี่เบสกับพี่เกสจะมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่ง
เลยเข้าตรง
เย้
นะ
นั้นน่ะ
เราจะให้เราจะให้พี่เบสเนี่ยได้แก้มือ
มาท้าประลองกัน
นะครับพี่เบสสู้ไหมครับ
ตัว
สู้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเรามาดูกัน
นี่
โอเคครับเกมทายเงาตัวละครแรกของเราก็พร้อมแล้ว
ตัวละครน่ะมันอยู่
ผู้เข้าแข่งขันพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ้าวพี่เกสกับพี่เบสมาดูแล้วอย่าเพิ่งตอบ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ มั่นใจไหมครับ
เป็นมั่นใจเป็นเอ่อความฝันชื่อชื่อแปลเขาชื่อความฝัน
เหรอ
แต่ว่าชื่อจริงๆแล้วมี
ไหนเดี๋ยวขอถามหน่อย
ออ่างกับมอมา
ใช่มิซุริสุดสวยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่เบสรู้ไหมครับว่าใคร
เอิ่ม
มั่นใจไหมครับ
เป็นฝึกเป็นศึกรถไฟสู่นิรันดร
เป็น ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าเราก็รู้เหรอ
แล้วที่มูซันไบชิ
ตอบพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เอ็นมุ
เบสตอบว่าอะไร
เอ็นมุ
เอ๊ะ ตอบว่าอะไรตอบได้หรอก
เอ็นมุ
เอ็นโม เหมือนพี่เบสจะตอบอย่างอื่นนะทีแรกอะ เบสตอบอะไรลูกเอาเอาที่ที่มั่นใจอะ
คือตอนแรกผมไม่รู้ชื่อครับ
อ๋อ
ผมไม่รู้ชื่อ
โอเคครับข้อที่สองนะครับข้อนี้ง่ายมากๆพ่อแบงค์ก็เลยจะให้เด็กๆมาเป็นคนตอบ
ก็คือเป็นผู้หญิง ก็คือเป็นผู้หญิงมี
น้องไบร์ทมาดูก่อนน้องไบร์ทมา
นี้
ยังยัง
เอฟ ซี มามาดูซิว่าคนนี้คือใคร
บิง
เฮ้ยเฮ้ยรู้
ทันจิโร่ทันจิโร่
เฮ้ยใช่เปล่า บิงคิดว่าใคร
เฮ้ยทันจิโร่ใส่ทันจิโร่มันใส่ ไม้ไผ่ไม้ไผ่อ่ะ
เหรอไหนพี่เกสมาดูซิ
เนี่ย
มาตอบให้น้องหน่อยคือใครเฉลย
ทันจิโร่คามาโดะทันจิโร่ตอนที่สลับร่างกับเอ่อคามาโดะเนซึโกะ
ทันจิโร่ อ๋อ โอ้ก็เลยมีไม้ไผ่อย่างนี้เหรอ โอ้น้องบิงน้องไบร์ทตอบถูกด้วยอะ เอฟ ซี ก็ตอบถูกตบมือหน่อยเย้ ต่อไปเป็นแบบยากนะ
โอเค
พร้อมไหม
ใคร
แบบยากเอาพี่เบสกับเกสมามามาทาย
แบบแรกใคร คือใครอ่ะ
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ใครเคีย
อันนี้เป็นแบบยากนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใคร
เป็นแบบยากนะ
ใคร
ดูได้ใคร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังยัง
เจสุโก มันจะเป็น อะไรนะ
เป็นขาของใครกันแน่
เจสุโก
อ่ะดูรู้แล้วเงียบไว้นะ หุยเป็นขาของใคร
อุ้ยอันนี้ยากจริง
หุยยากอะ
เจสุโก
น้องบิงว่าใคร
เนซึโกะไม่ใช่แบบนี้เนซึโกะของขาเขาเป็นสีดำ
เอานะครับห้ามเอานิ้วห้ามเอานิ้วแตะนะ
เนบุ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เบสพี่เบสรู้ยัง
ทำไมมันคล้ายๆน่าจะกิยูอะครับ
มันคล้ายๆกับ
เฮ้ยกิยูกิยู
ทันจิโร่แน่ๆ
อันนี้พี่พี่เกส
อันนี้คล้ายๆเหมือนคุณปู่ของเจอิสึเลยเนี่ยมีไม้เท้าอยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมีไม้เท้าเหรอเราต้องเราต้องวิเคราะห์นะครับมันมีไม้เท้า แล้วก็มีขาเนี่ยเหมือนมันมีอะไรผูกๆที่ขาด้วยเดี๋ยวเราจะ
ขาใครวะ
ตอบก่อนครับตอบก่อนพี่เบสพี่เบสตอบใครครับ
กิยูครับ
กิยูพี่เกสนะครับ
หนูตอบเป็นคุณปู่ของเจอิสึ
คุณปู่ของเจเซอร์เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับลงมาทีละหน่อย เฮ้ย ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เปลี่ยนคำตอบอีกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วคามาโดะทันจิโร่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้
เฮ้ยใคร
เป็นคุณเป็นเอ่อคุณชากอนจิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เกสตอบว่าใครนะ
พี่เกเขาเปลี่ยนคำ
เปลี่ยนตอบอะไรครับ
เป็นทันจิโร่
ทันจิโร่
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหมือนกัน
ทันจิโร่
ทันจิโร่เหรอ
ปกติทันจิโร่มันไม่มีสองดาบ ใครวะทันจิโร่
ทันจิโร่
อ้า
ทันจิโร่
อ้า
นี่นะพี่เก
พี่เบส พี่เบสได้คะแนนเพราะพี่เกสเปลี่ยนเปลี่ยนทีหลังพี่เบสได้ไปหนึ่งคะแนน โอเคนะครับเกมต่อไปเป็นเกมทายทายรูปภาพนะครับทายชื่อจากรูปภาพตอนนี้จะเป็นให้เด็กๆมาเป็นคนทายมั่งอ่ะเด็กๆมาดูกันเลย
ก็คือสลับกันนะนะ
เนซึโกะเนซึโกะ
เด็กผู้ใหญ่เด็ก
เฮ้ยใคร
เนซึโกะ
อ่ะน่ารักอ่ะ
เนซึโกะ
ฮะ
เนซึ
อ่ะบิงตอบว่าใครครับ
เนซึโกะโกะ
เดซุโกะ
พี่ๆขอมาดูหน่อย
น้องไบร์ทตอบว่าใครครับ
เนซึโกะ
เดี๋ยวให้พี่เกสมาเป็นตอบมาเป็นคนมาเป็นคนดูซิว่าถูกไหม
ถูกค่ะ
ใครครับ
เนคามาโดะเนซึโกะคาบกระบอกไม้ไผ่
คามาโดะเดซุโกะนี่น้องบิงเก่งมากไหนบิงลองคาบสิ เหมือนบิงเลยอ่ะจากในรูปอ่ะ เฮ้ยเหมือนบิงจริงๆอ่ะดูดินี่นี่นี่อันนี้ในรูปในรูปนะคาบไม้ไผ่แล้วก็มีผมยาวๆคนนี้บิงก็ปล่อยผมเหมือนกันเลยอ่ะ ตาต่อไปจะเป็นแบบยากตานี้ตัดสินเลยนะ ถ้าแพ้โดนวิปครีมตานี้ใส่หัวนะ
โหด
โหดตอนนี้ตาโหด อ่ะเข้าที่เลยครับนั่งเลยครับ มาเรามาดูกัน โหยากอ่ะ
ซาเนมิซาเนมิซาเนมิ
เฮ้ยพี่เบสตอบไว้อะ
ซาเนมิ
แต่อาจจะผิดนะ
อากาซึมะซาเนมิเหรอ อากาซึมะซาเนมิเขาชอบยืนท่านี้
ซานามินะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่ซานามิหรือเปล่า ลุ้นกันลุ้นกัน
เหมือนพระเนี่ย
ซานามิหรือเปล่า
พระ
อ่าฮะเข็มขัดก็รู้แล้ว
จริงป่ะ
ซาเนมิ
เข็มขัดผมก็รู้แล้วครับซาเนมิ
แล้วก็มีบาดแผลด้วยซาเนมิ
ใช่ป่ะ
ใช่ซาเนมิ
แล้วเขาก็จะยืนท่านี้
ใช่
ใช่
ซึกาวะซึนาซึกาวะ
ซานามิ นี
เนี่ยบอกแล้วเขายืนท่า
่พี่เบสชนะตบมือพี่เบสหน่อยเย้
มีคนลุมพี่เกดเต็มเลย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พร้อมพี่
พี่เกตพร้อมไหมครับ
พี่จะไปอาบน้ำพอดีเลย
พร้อมโดนรับโทษไหมโอเค
อันเดินอ่านเดี๋ยวถอดเสื้อกัน
เงยหน้าเลยครับ เงยหน้าเลยจะได้ไม่โดนผมเยอะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยดูหน้าพี่เกตนี่พี่เกตยืนก่อนอย่าเพิ่งเอาออกนี่นะครับบทลงโทษของเรานิดเล็กน้อยๆนะพี่เกตไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวเรามาแข่งขันกันใหม่
มันเป็นรสชาตินะ
อือหืออร่อย
อร่อยด้วย
เหมือนขี้เนาะ
นี้
โอเคพี่เกต bye bye เพื่อนๆหน่อยสำหรับคลิปนี้หน่อย
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย
ไม่บอก
บ๊ายบาย
เอาลูกปูนะ